คนวันอังคารดวงรายสัปดาห์ 1-8 เดือนสิงหาคม 2565 ดูดวงส่วนตัวทักแชทเพจ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะ อึดอัดใจเรื่องอะไรอีกแล้วล่ะ วันนี้ฮะ มีเรื่องอะไรที่พูดไม่ออกบอกไม่ถูกบอกใครไม่ได้ไหม มันมืดแปดด้านเหลือเกิน มันสิ้นจนหนทาง มันหาทางสว่าง มันหาทางออกไม่เจอหรอ เปิดผ้าปิดตาออกสิแก้ไขปัญหาให้มันถูกจุด บางคนอึดอัดใจ แก้ไขปัญหาไม่ตกคิดไม่ได้ มีข้อผูกมัด มีข้อจำกัดถูกพันธนาการด้วยเงื่อนไขด้วยสัญญาอะไรต่างๆ จะไปไหนก็ไม่ได้ไป จะทำอะไรก็ไม่ได้ทำ หรือบางครั้งถูกจับจ้อง ถูกจับผิด ถูกเพ่งเล็ง ทำงานไม่มีความสุขและอึดอัด จริงๆไม่ต้องไปสนใจใครนะ สนใจเฉพาะเรื่องของตัวเองก็พอ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดี รับผิดชอบงานที่ตัวเองได้รับมอบหมายให้ดี อย่างอื่นใครจะเป็นยังไงช่างมัน ไม่ต้องไปสนใจ แล้วเราจะสบายใจมากขึ้น ถ้าเราทำหน้าที่ของเราได้ดี ไม่มีอะไรขาดตกบกพร่องอ่ะ ใครมันจะมาจับผิดเรายังไง เราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เพราะว่าเราทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด รอบคอบให้มากๆกับงานที่ทำ แล้วอย่าไว้ใจใครมาก บางสถานการณ์นะมันไว้ใจใครไม่ได้เลย เน้นปลอดภัยไว้ก่อน เน้นชัวร์ไว้ก่อนจะดีมากๆ ส่วนใครที่วางแผนจะขยับขยายอยากเปลี่ยนงานย้ายงาน ตอนนี้ถ้าดวงมันยังไม่ได้โดดเด่นกับการเปลี่ยนแปลงอ่ะ อยู่ตรงนี้ไปก่อน แต่อยู่ยังไงให้ตัวเองมีความสุข จงจำไว้นะตอนนี้มีงานทำอ่ะดีที่สุดแล้ว ยกเว้นตั้งใจวางแผนจะหางานใหม่ รอให้พ้นวันที่ 8 สิงหาคมไปก่อน ค่อยมองหาโอกาสใหม่ๆ ลู่ทางใหม่ๆ รวมไปถึงคนที่ทำธุรกิจ การขยับขยายอ่ะ ได้ขยับขยายแน่ ได้ลงทุนแน่ แต่ต้องรอวันที่ 8 สิงหาคมไปแล้วค่อยว่ากัน เรื่องของความรัก คนมีคู่มี2กรณี กรณีแรกแฟนไม่ไว้ใจเรา จู้จี้จุกจิก จับจ้องจับผิด บางคนแทบจะฝังไมโครชิปนะ มันรู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มีอิสระเสรีภาพในการใช้ชีวิตเลย มันจะต้องโทรตาม มันจะต้องโทรจิกฉันอยู่ตลอดเวลา อันนี้ก็เหนื่อย แต่บางคนนะ โอ้โห แฟนเหมือนตัดหางปล่อยวัดอะ ไปไหนทำอะไรไม่บอกไม่กล่าว บ้าการบ้างานหาแต่เงินงกขยันแต่มันไม่มีเวลาสนใจเราเลยอะ บางครั้งเราก็รู้สึกว่า เฮ้ย เราน้อยนะ เราน้อยใจนะ อยากจะให้สนใจเรา มันเลยรู้สึกว่าคนมีคู่น่ะ มันไม่มีความพอดีในเรื่องของชีวิตคู่เลย มันเลยรู้สึกว่าอึดอัด รู้สึกด้อยค่าจังเลย รู้สึกชีวิตฉันไม่มีคุณค่า แล้วก็ไม่มีความสุขอึดอัดกับความรักครั้งนี้พอสมควรเหมือนกัน แต่ในกรณีที่โสด กรณีที่โสดจะบ้างานบ้าเงิน ช่วงเนี้ย ไม่ไว้ใจใครทั้งสิ้น ใครเข้ามาเปิดไหม เปิดแต่ไม่ 100% เพราะยังรู้สึกว่าไม่แน่ใจไม่มั่นใจจะดีไหมจะคบดีไหมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นไม่ต้องรีบร้อนหาเงินไปก่อน ตั้งใจเก็บเงินและประหยัดอดออม เพราะว่าไพ่การเงินขึ้น2ใบ สัญลักษณ์ของสี่เหรียญเป็นคนขี้งก คนราศีคนไม่ใช่คนราศี คนวันอังคาร ขี้งกตอนนี้วางแผนหาเงินยังไงเก็บเงินยังไง เน้นไปที่เรื่องของการเก็บเงินสร้างฐานะลงทุนในเรื่องของการทำอะไรหลายๆอย่าง ให้เงินมันดี ให้เงินมันงอกเงยก่อนจะดีมากๆ ความรักพักไว้ก่อนก็ได้ คุณมีโอกาสจะได้ทำอะไรบางอย่าง และมีโอกาสประสบความสำเร็จที่สำคัญทำยังไงก็ได้เก็บเงินให้อยู่ อย่าเป็นคนหน้าใหญ่ใจโต อย่าเป็นคนหน้าใหญ่ใจดี บางทีคุณเองก็ต้องงกบ้าง ขี้เหนียวบ้าง โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองเรื่องผลประโยชน์มันไว้ใจใครไม่ได้ อย่าให้ใครยืมเงินเด็ดขาด รวมไปถึงการช่วยเหลือคนอื่น หรือการเซ็นค้ำประกันให้คนอื่นน่ะ ถ้าช่วยเหลือไปแล้วตัวเราต้องเป็นทุกข์ใจอ่ะ หรือเราต้องมานั่งรับผิดชอบแทนอ่ะ เนื้อไม่ได้กินหนังไม่ได้ลองนั่งเอากระดูกมาแขวนคออีกปวดหัวนะ ระวังให้ดี ความเครียดความดันไมเกรนเส้นเลือดในสมองปัญหาสายตา ดูแลสุขภาพด้วย ทำบุญที่เกี่ยวกับแสงสว่าง ทำบุญที่เกี่ยวกับคนตาบอด หรือปล่อยชีวิตสัตว์ให้ชีวิตสัตว์ อะไรที่มืดแปดด้านจะได้มีทางแก้ไข สีนำโชคคือสีแดง สีไม่เป็นมงคลคือสีน้ำตาลหรือสีส้ม ช่วงนี้ทำบุญหาพระแม่ธรณีแล้วทุกอย่างจะดี เลขมงคลคือเลข 4 และเลข 8 เวลาไปทำบุญที่ไหนอย่าลืมกรวดน้ำ ให้พระแม่ธรณีจงเป็นพยานรับรู้รับทราบ เอาบุญเก่าออกมาใช้อะไรที่มันอึดอัดใจ อะไรที่มันเป็นทุกข์ใจ หาหนทางแก้ไม่เจอ มันจะได้มีทางสว่าง แสงสว่างนะทำไปเถอะ เติมน้ำมันตะเกียงบำรุงค่าไฟหรือคนตาบอด หรือจะปล่อยชีวิตสัตว์ให้ชีวิตสัตว์ แต่ถ้าใครอยากดูดวงส่วนตัว1คำถามเริ่มต้น 39 บาทเพจ Facebook Somma พยากรณ์ค่ะ